เป็นไดพี่น้องหน้าตา เอ้ยนึ่งปลาบ่าวเพชรมาได้อพี่น้องเด้อ แซ่บเหมือนกันพุ่นนะ เอ้ยแจ่วพริกดิบมาพี่น้องมาแจ่วปลาแดก เอ้ยสุดยอดมาบรรเลงกันเลย เริ่มเลย หลังจากเขาเหยียบปลาเรียบร้อยแล้ว มึงดงหญ้าอีกหมองหนึงพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเฮ็ดค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา ว่าเอาเพียงกันยังไม่เก็บบักเขือ เก็บบักเขือไปใส่นึ่งปลา จากต้นสดๆ เอาอันนี้ก่อน ขึ้นไหม กำลังงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวยังอยู่เล่น ได้ละ นี่ โอเค พี่น้องครับ จากว่าเป็นเหยียบเลยพี่น้องเหยียบแล้ว พี่น้อง วันนี้น้ำหม้อหนึ่งเฮาก็ใส่หลายก็เฮานึ่งข้าวจักหน่อยเฮาก็ใส่ใบตองห่อเข้าไปในหัวแล้วก็ เอาใบตะไคร้ ห่องน้ำให้มันหอมครับ พี่น้องแต่ว่าอยู่ในโตมันนะลุงเรายัดหัวจิงไคให้เราเด้อพี่น้องทำความสะอาดเรียบร้อย ก็ลืมบอกเราว่าเราให้บ่ให้เราเอาขี้ออกเนาะบ่รู้ว่าเราเอาขี้ออกหรือบ่บ่รู้เนาะพี่น้องพวกใส่พวกหยังมันน่ะเนาะ เอา บักเขือเนี่ยมันน่านสุกก็เลยเอาลงไปพร้อมปลาเลยแต่ว่า ผักกวางตุ้งกับอัน บ่วงขนก็สิใส่ทีหลังเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นมันสิเปื่อยไปนำกันโพด บางผักที่บ่าวเพชรเก็บมาวันใส่ตู้เย็นไว้มันก็สิมาใส่นึ่งปลา แม่พี่น้องคือเป็นแนวนี้ มันนึ่งผักหรือว่านึ่งปลาพี่น้อง <laughs> พอเย็นหอดอัน ปลาไว้พี่น้องเอ้ย ช่วย คงจะสุกแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวดูเนื้อปลาก่อน เป็นไงพี่น้องหน้าตา เอ้ยนึ่งปลาบ่าวเพชรมาได้อพี่น้องเด้อ แซ่บเหมือนกันพุ่นนะ เอ้ยแจ่วพริกดิบมาพี่น้องมาแจ่วปลาแดก เอ้ยสุดยอดมาบรรเลงกันเลย สวัสดีครับพี่น้องตอนล่มไม่ต้องมากพี่น้อง มันมีอะไรมาแซ่บๆเหมือนกันบัดนี้ เฮ็ดเองกินเอง อุ้ยเปื่อยไข่เลยหนึ่งกว่าวัน2 ชั่วโมง เดี๋ยว มาเคี่ยวข้างในข่าย ยามันลวกเลย ต้องซักก่อนไปน้อง เคี่ยวนี่ตูกันเลย ถ้ามันสุกมันแซ่บอยู่เคี่ยวนี่ บอก ไปคั่วปลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ ติดมือไว้ ใส่ลงดู ปลานิลน้ำโขงมันแซ่บกว่าปลานิล มันค่อยว่าเด้อ อันนี้แซ่บกว่าปลานิลบ้านเฮาเลย ปลานิลน้ำโขงมันเป็นน้ำๆ อะไรพูดพี่น้อง เนื้อมันหวาน กินดิบมันบ่โคตร ยังบ่เข้าเลย เอามาก้อย อันนี้สำหรับความรู้สึกข่อยเลยว่า ผักบุ้งเพิ่น ผักที่บ่าวเพชรเก็บมา ก็ไปแล้ว ลูกข่อยมักเลยนี่พี่น้อง เนื้อปลาเนี่ย มันน่ะ สแม่มันน่ะ แซ่บเลย อันแซ่บ แนวแซ่บๆ ก็อยากให้ลูกได้กินนำ กำลังมันเนาะ มันกินเนี่ยมันก็จ้องใส่แล้ว ลูกเพิ่นก็กินแล้วก็เลียนเล่นแล้ว อยู่นำพ่อแม่ อยู่นำผู้อื่นบ่ได้ ยกตัวอย่างแบบว่าอยู่นำครูหยังสิมันนั่งนำหมู่เด้ ของแท้ โอ้ เขาก็ว่าข่อยนึ่งแซ่บซ้ำมันไปซื้อเขาเจ้าพุ่นน่ะเนาะ ใส่มันลุ่มแล้วออกบ่ บ่แล้ว ผมตาย ไป พี่อยู่ พี่เห็นบ่พี่น้อง ข้าวจ้ำ แจ่วปลาแดกใส่ เอาแต่ยอดมัน กวนไป ขม บีมแตกใจเลยเนี่ย เขียวๆ เนี่ย ระวังกลับ ว่าเป็นว่าแซ่บ วันนี้น้ำโขงแซ่บ ปานว่าปลาเมืองนอกเลย ลม อันมีเจ้าเนี่ยครับอยู่ยากคือกันอารมณ์ <laughs> อันนี้มันสูนมากเตะมัน อันนี้มันมีมันนี่ก็ฮ้อนตาย ยามสูนมาก ให้เนี่ยเตะมันหลุดเลยพัดลมเนี่ยเนาะ ฉันกลัวเธอร้อน มันมีแบบ แค่พระอี ท้องมันเนี่ย หัวมันเนี่ยของแท้มันเนี่ย ยอด หิวๆมากินมันก็แซ่บบ่ คำว่าปลาต้องมีก้างนะเราต้องระวัง อยู่คนเดียวฆ่าข้อมาตายเลย นี่ครับของแดงหน่อยแล้วเนี่ย มะเขือ อิ่มหมดแล้วพี่น้องบัดนี้ ช่วงนี้มันหอมขนาดเลย ว่า งัดมานี่แล้ว แต่หัวจิงไข่นะมัน แตกใส่มันอบอวลกัน หอมสมุนไพร ช่วงนี้แซ่บหมดเลย โอเคพี่น้อง แล้วคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ พ้อกันมื้ออื่น ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ